1 2 3ที่นี่ร้าน PeeJune BIGBIKE ครับไหนขอมองหน้าอีกทีสิ <laughs> มาลุ้นกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่สีขาวตัดส้มนะครับ หลายๆคนคงรู้จักนะครับ แบรนด์ดัง แบรนด์นี้ชื่อแชมป์เขาอยู่ที่แรลลี่ดาก้านะครับ เป็น ส่วนมากจะเป็นรถมอเตอร์คอร์สนะครับ แล้วก็ตอนนี้ MotoGP KTM ก็ขึ้นมาหัวหัวแล้วนะKTM Ducati Aprilia นะครับ พวก V4 ทั้งหลายนะฮะ <laughs> คันนี้เป็น Duke 390 นะครับ ปี 2014 ปี 2014 เพื่อนๆ ปี 2014 นะครับ บริษัทแรกนี่น่าจะเป็น รับเบอร์อะไร รับเบอร์สักอย่างนี่นะ ผมก็ไม่ทันนะ เพราะว่าปี 14 นี่ผมยังเด็กเล็กอยู่เลยนะครับ เปิดตัวตอนนั้นนะครับ เปิดตัวตอนนั้นนะ เพราะ มีคนเล่าให้ฟังว่า 200,000 กลางๆนะครับ ราคาแม่งโคตรโหดนะครับ 200,000 กลางๆครับ Duke 390 ตัวนี้นะครับ 200,000 กลางๆนะ โอ้โห ราคาโหดมาก โดนภาษีแหละเมื่อก่อนนะครับ นำเข้าทั้งคันจากออสเตรียนะครับมาพามาชมนะครับ คันนี้เป็นปี 2014 นะครับ เซอร์วิสใหญ่นี่คือเซอร์วิสครบหมดแล้วนะคันนี้นะครับ ของเหลวทุกจุดในรถนะครับ โช้ค หน้า ซีลโช้ค ซีลกันฝุ่น น้ำหล่อเย็น น้ำมันเบรก น้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศ BMC ไปละเรียบร้อยนะครับ กรองอากาศ BMC ยางคู่ใหม่ โซ่สเตอร์ใหม่ เซอร์วิสตอน 25,000 กิโล มีรูปภาพหลักฐานทุกอย่าง นี่คือรถของครูมั่น เป็นครูสอนดนตรีโรงเรียน พะเยาพิทยาคม โรงเรียนดังประจำจังหวัดนะครับ ของพะเยานะครับ แกสอนอยู่พิทยาคม พะเยาพิทยาคมมา 10 กว่าปีนะฮะ10 กว่าปี นี่ แกไป Honda PCX 160 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนเย็นหลังเลิกงาน คุณครูมีรับ เล่นดนตรีตามร้านอาหารนะครับ อยู่3ร้านนะครับ ก็มัน เล่นคีย์บอร์ดนะครับ มันเอาไปยาก แกบอก <laughs> แกเลยขายเพื่อเอาเงินไปดาว PCX นะครับ ก็คันนี้ ผมเปิดราคาแค่ 39,000 บาทนะครับ ใครอยากได้แรงๆ ไม่ได้ซีเรียสรูปทรงหน้าตานะครับ ไม่ได้ซีเรียสรูปทรงหน้าตา บอกเลยว่าคันนี้แรง เซอร์วิสครบ เซอร์วิสตั้งวาล์วเปลี่ยนชิมวาล์วเรียบร้อยนะครับ คือทำให้อย่างดียกเครื่องลงมาทำนะครับ เซอร์วิสตอน 25,000 เซอร์วิสใหญ่ของ KTM นะครับ พามาชมรอบคันรถกันก่อนนะครับ ชุดสีขาวนะครับ สติกเกอร์ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้เห็นใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ Duke 390นะครับ ซีลโช้คเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ยางสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ดูนะครับ Pirelli Rosso 3นะครับเหลือๆนะครับ สี่ล้อ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับสีส้มนะสดใสอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะตัวรถนะครับ เซอร์วิสใหญ่เรียบร้อยลูกค้าที่จะซื้อคันนี้นะครับหายห่วงแล้วก็ราคาแม่ง เอื้อมถึงแน่นอน <laughs> ไม่เหมือนตอนเขาออกมาใหม่ๆ 200,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> อันนั้นมหาโหดเลยนะแต่ใครได้ขี่ตอนนั้นนี่คือว่าเทพเลยนะครับเพราะว่า มันเครื่องยนต์สูบเดียวนี่คล้ายๆอารมณ์พวก motard แบบ450นะครับเหมือน250รถสูตรประมาณนั้นเลยนะฮะนี่ เป็นป้ายพะเยาเรียบร้อยนะครับท่อโคตรยาวไม่ยาวมันเสียงไม่ได้เลยนะครับเสียงแผดมากๆอันนี้คือท่อยาวสุด21นิ้วนะครับ ยางหลังเป็นโลโซ่3นะครับดู เหลือๆนะครับ โซ่สเตอร์นะครับย้ำหมุดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีตายข้อย้ำอีกที สวยใสนะครับ ก็ถือว่าคุ้มราคาแล้วนะ 39,000 เพราะราคาตลาดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน็อตตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มให้นะครับ ลูกค้าหายห่วงนะครับ พาชมนะครับนี่ รับรถมาไม่มีน้ำมันรั่วซึมผมเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับอย่าห่วงไปเลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรุ่นนี้นะครับมันเป็นเครื่องซิ่งจากโรงงานแรงมากนั่งขับอยู่150ชิวๆเลยแหละ ชิวๆของรถ1สูบเร็วมาก150แป๊บเดียวนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับกองศูนย์นะครับ ขอแค่2อย่างเนี่ยแล้วมันจะอยู่กับคุณไปนานนานนะฮะ เครื่องยนต์จะอยู่กับคุณไปนานนะครับมีคนวิ่งเป็นแสนกิโลแล้วไม่ผ่าเครื่องใช้บล็อกเดิมใสๆเลยคือน้ำมันเครื่องต้องสังเคราะห์ร้อยแบรนด์ไหนก็ได้ขอเป็นสังเคราะห์ร้อยแต่ถ้าให้ดีก็ เป็นแบรนด์นอกก็ได้นะครับ KTM กุญแจ3ดอกนะครับ บัตรคีย์การ์ดอยู่ครบนะครับ โอ้โหมัน ตรงยุคอะตรงรุ่น 31,000 กิโลนะครับมี service มีหลักฐานการ service นะครับพิเศษเลยนี่เห็นไหม นี่พวกปุ่มกดอะไรพวกนี้จะ มีไฟส่องสว่างนี่เห็นไหม มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่คือเสียง KTM มันเสียงมันอย่างนี้เลยนะอย่าไปบอกว่ามันเสียงแม่งเครื่องหลวมนี่ไม่ใช่ละไอ้คนที่บอกว่าเครื่องหลวมไม่เคยใช้ KTM มาก่อน <laughs> ไปไกลๆเลยนะไปไกลๆเลย มีปลายท่อยาวๆ21นิ้วนะครับ ถ้าไม่ใช่21นิ้วนะบอกเลยว่าลั่นหูระเบิดนะครับ <laughs> ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกเหลือๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม โซ่สเตอร์นะครับ ผ้าเบรกหน้านะฮะ นี่ ผ้าเบรกนี่ก็แพงนะ700กว่าบาทนะแบรนด์นี้นะ นี่ แบรนด์นี้นะ 700กว่าบาทไม่ถูกนะครับ ไม่ได้ถูกนะฮะ นี่คือเสียงของ KTM นะครับ ใครที่อยากได้ความแรงในราคาแม่งโคตรถูกอ่ะ39,000นะครับพร้อมโอนพร้อมส่ง พร้อมต่อภาษีให้นะครับนี่หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำรถปี14เห็นไหม นี่คือหม้อน้ำรถปี14นะครับ ลูกคืนลูกปืนคอก็เปลี่ยนนะฮะมีอยู่ในบินหมดเลยนะ stopper นะครับ ลูกปืนคอก็เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนบนล่างนะครับนี่ stopper ซ้ายขวานะครับ ถังน้ำมันเป็นครอบถังนะครับผมไม่เคยถอดรุ่นนี้เหมือนกันนะแต่ข้างในก็น่าจะเป็นถังเหล็กตามปกตินะครับ มาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับไกลๆหน่อยเนาะจะได้ยินเสียงแบบ เดี๋ยวมันใกล้แล้วมันเสียงมันเข้ามือถือแล้วมันจะเสียงแตกนะครับมาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ถูกมากซื้อเงินสด สบายๆอ่ะ เอานะ เอาแล้วนะ ถ้าไม่ใช่ท่อยาวนะเรียบร้อย <laughs> เสียงแม่งแป๊ดแป๊ดเลยนะครับอันนี้ท่อยาวแล้วก็ รูออกลมมันกลมนะครับเสียงมันจะทุ้มแน่นๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม สังเกตปลายผ้านี้ตรงนี้ดีๆนะ <laughs> มาดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับมาดูหน้าจอเรือนไมล์ รีวิวตอนนี้ก็โอเคนะบรรยากาศดีนะครับ นี่ หัวเทียนก็เปลี่ยนแล้วนะหัวเทียนแม่งโคตรแพงอ่ะ400กว่าบาทนะครับหัวเทียนนะครับตรงรุ่นหัวเทียนเข็ม ประมาณนี้นะครับ 39,000 กิโลผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องโมตุล 7,100 ให้ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องเป็นของ เขาเรียกว่าแบรนด์ที่ผมใช้ปกตินะครับ จะเป็น FR 119 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องมาให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ อันนี้คือนี่กรองน้ำมันเครื่องที่ผมจะใช้นะครับ แล้วก็เป็นโมตูล 7,100 นะครับนี่กรองน้ำมันเครื่องตัวนี้แบรนด์เดียวกับผ้าเบรก แบรนด์เดียวกับผ้าเบรกนะครับ หายห่วงนะครับ ซื้อไปใช้งานนะเพื่อนๆซื้อไปใช้งาน นี่นะ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ จะใช้เป็นตัวนี้ให้ใช้อยู่ 1.5 ลิตรนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนให้ น้ำมันเบรกก็จะเปลี่ยนให้จะเช็คให้นะครับน้ำหล่อเย็นก็จะเช็คให้หมดเลยนะ 39,000 เนี่ย สำหรับคนที่ ไม่ซีเรียสเรื่องหน้าตานะครับ สนใจแค่ feel ขับนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม โคตรคุ้มนะครับ ใช้ในเมืองนี้โคตรคุ้มนะครับ 39,000 บาท ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 นะครับ KTM 390 นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย